จิตอิสระวิญญาณตรัสรู้ เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เป็นองค์ความรู้ส่วนบุคคล ที่รู้ได้เฉพาะตน เป็นความรู้ที่ไม่เหมือนใคร เพราะไม่มีใครได้รับความรู้ที่เหมือนกัน อาจจะคล้ายกันบ้าง แต่ไม่มีใครเหมือนกัน ความรู้นี้เกิดขึ้นจากจักรวาลภายในของฉัน ที่เป็นผู้เขียน ที่ฉันจะขอเรียกว่า ความรู้จากจักรวาลภายในอันเป็นปัจเจก นี้เป็นองค์ความรู้ปัจเจกทั้งสิ้น ที่ไม่ได้นำหลักการและความรู้จากตำราใดหรือจากผู้ใดมาทำซ้ำหรือดัดแปลง ฉันเป็นผู้ที่ไม่นิยมการศึกษาหาความรู้จากตำราหรือจากผู้ใด มันเป็นของมันแบบนี้เองที่ไม่ได้นิยม แต่ไม่ใช่เพราะมีอคติ เนื้อหาบางส่วนในหนังสือเล่มก่อนหน้าที่มีชื่อว่าจิตพุทธวิญญาณพระเจ้า ฉันได้นำเอาความรู้หลักการและทฤษฎีของผู้อื่น จากหนังสือเล่มอื่นมาทำซ้ำและดัดแปลงอยู่บ้าง เป็นบางส่วน แต่ในหนังสือเล่มนี้ฉันตัดสินใจว่าฉันจะไม่ทำเช่นนั้นอีกต่อไป ฉันจะเคารพในองค์ความรู้ของตนเอง ฉันจะฝึกฝนการเข้าถึงองค์ความรู้ด้วยตนเอง ไม่ลอกเลียน ไม่เชื่อจนยึดติดในองค์ความรู้ของผู้ใด ต่อจากนี้หนังสือทุกเล่มที่ฉันเขียน จะถูกเขียนขึ้นมาจากความรู้ภายใน ที่ฉันค้นพบได้ด้วยตัวเองเท่านั้น แน่นอนว่าฉันเคารพและยอมรับความรู้ หลักการและทฤษฎีของผู้อื่น ฉันเคารพในความกล้าหาญของพวกเขาที่นำองค์ความรู้ที่ได้ค้นพบออกมาเผยแพร่ แต่ทว่าความรู้หลักการและทฤษฎีของผู้อื่นนั้น ไม่สามารถทำให้ฉันเชื่อและยึดมั่นได้อีกต่อไป เพราะฉันต้องก้าวข้ามทุกๆความเชื่อ ทุกๆทฤษฎี ทุกๆความรู้ที่เคยรู้ ทุกๆคำสอน ทุกๆสิ่งที่เคยยึดมั่น เพื่อเปิดโอกาสให้จักรวาลภายใน อันเป็นปัจเจกได้เปิดเผยออกมา ซึ่งทุกคนนั้นล้วนมีจักรวาลภายในอันเป็นปัจเจก ที่ในนั้นมีองค์ความรู้ที่เป็นปัจเจก ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เป็นเหมือนโรงละครอีกโรง ที่มีตัวละคร มีนักแสดง มีผู้กำกับที่แตกต่างกับจักรวาลภายในของผู้อื่น และเรื่องราวภายในนั้นก็เป็นเรื่องราวที่แต่ละคนจะเข้าใจได้ลึกซึ้ง เข้าใจทั้งหมดได้เฉพาะตน ในนั้นมีตัวละครที่เป็นระบบของตัวมันเอง จักรวาลของบางคนอาจจะมีพระเจ้าในนั้นหรือไม่มีก็ได้ จักรวาลบางคนอาจจะมีซาตานในนั้น หรือไม่มีก็ได้ จักรวาลของบางคนอาจจะมีสวรรค์หรือไม่มีก็ได้ จักรวาลของบางคนอาจจะมีเทพเทวดา หรือไม่มีก็ได้ นี้คือเรื่องที่เป็นปัจเจก และนี่คือสาเหตุที่ว่า ทำไมคำสอน ความรู้ หลักการ ทฤษฎีของผู้รู้แต่ละคนจึงไม่เหมือนกัน บางคนถึงขั้นขัดแย้งกันว่า ของใครถูกต้องกว่าของใคร ซึ่งหากเราลองเปิดใจให้กว้าง จนไร้ขอบเขต เราจะรู้ว่าไม่มีความรู้ของใคร ถูกต้องยิ่งกว่าของใคร ทุกคนนั้นได้รับความรู้ที่ถูกต้อง ในรูปแบบระบบจักรวาลภายในของตัวเอง หากเราได้รับความรู้ใดๆจากจักรวาลภายในของเรา มันก็จะถูกต้องสำหรับเรา แต่ไม่ใช่สำหรับคนอื่น และถ้าเมื่อไหร่เรานำความรู้ที่เราค้นพบ ไปยัดเยียด ไปสั่ง ไปบังคับ ไปคาดหวัง ไปสร้างเป็นความเชื่อให้คนอื่นยึดติด ไม่นานความขัดแย้งก็จะตามมา และนั่นก็หมายความว่า ความรู้ใดความรู้หนึ่งนั้น ไม่สามารถใช้ได้ผลกับทุกคน ความรู้ที่เราค้นพบ มันคือความรู้ที่ใช้บอกใช้สอนตัวเราเองเป็นหลัก และผู้ที่จะได้รับประโยชน์ที่สุดจากความรู้ และคำสอนนั้นๆ ก็คือตัวผู้ค้นพบเอง ดังนั้นเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ คือการที่ฉันได้สืบค้น ความรู้จากภายในด้วยตนเอง ผ่านการเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิต ฉันใช้ภาษาถ้อยคำที่ฉันรู้จัก และเข้าใจมาเขียนลงไป ซึ่งอาจจะไม่สละสลวย ไม่เป็นศัพท์สูงหรือศัพท์วิชาการ เพราะฉันไม่ได้ถนัด และไม่มีความรู้ในลักษณะเช่นนั้น ฉะนั้นการใช้คำหรือชื่อเรียกของสิ่งใด มันจึงเกิดจากความเข้าใจของฉันเป็นหลัก ซึ่งอาจจะไม่เหมือนของใคร อาจจะมีความหมายและคำนิยามในแบบฉบับตน เพราะคำคำหนึ่ง และชื่อเรียกของสิ่งใด อาจจะมีคำนิยามแตกต่างกันไป ตามความเข้าใจของผู้นั้น และนี่คืออิสระของการให้คำนิยาม ความรู้ที่ฉันได้ค้นพบนั้น มีความเป็นปัจเจกและอิสระสูง มันจึงไม่สามารถนำไปเปรียบเทียบกับความรู้หลักการคำสอน และทฤษฎีของตำราของผู้ใดได้ เพราะทุกคนทุกตำรา มีความเป็นปัจเจกในตัว ทุกๆความรู้จึงเป็นเพียงแค่ความแตกต่างแบ่งแยก เปรียบเทียบไม่ได้ว่า อะไรดีกว่าอะไร อะไรถูกอะไรผิด เมื่อฉันกล่าวว่าเป็นความรู้ปัจเจก มันจึงเป็นเพียงความรู้ส่วนตนเท่านั้น ไม่ได้เป็นอย่างอื่น ไม่ได้เป็นความเชื่อ ไม่ได้เป็นหลักการ ไม่ได้เป็นแนวทาง ไม่ได้เป็นคำสอน ไม่ได้เป็นข้อมูลที่ต้องการการยอมรับว่าถูกหรือผิด ไม่ได้มีคำพิพากษาตัดสินใดๆในตัวมันเอง เพราะมันเป็นเพียงแค่ความรู้ หลังจากที่หนังสือเล่มก่อนที่ชื่อว่าจิตพุทธวิญญาณพระเจ้าได้เผยแพร่ออกไป มีหลายสิ่งเกิดขึ้นกับตัวฉัน มันได้หล่อหลอมฝึกฝน ให้ฉันกลายเป็นคนใหม่อีกครั้ง ให้ฉันเป็นอิสระจากบ่วงมายา อีกครั้งและอีกครั้ง ซึ่งประสบการณ์เหล่านั้นมีมากมาย และฉันจะหยิบมาแบ่งปันบอกเล่าเป็นบางส่วน จนในที่สุดณปัจจุบันนี้ ฉันคนใหม่นี้ มีสภาวะจิตรูปแบบใหม่ และนั่นจึงทำให้ฉันพบความรู้ชุดใหม่ตามไปด้วย สภาวะจิตชุดใหม่นี้ ไม่ใช่สภาวะจิตพุทธะ ที่บอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มี พลังงานของจิตพุทธะยังคงอยู่ แต่ทว่ามันหลอมรวมละลายเข้าไป กับสภาวะจิตใหม่เรียบร้อยแล้ว นั่นจึงกลายเป็นสภาวะจิตที่ไม่ได้อยู่ภายใต้พลังงานจิตพุทธะเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่พลังงานจิตพุทธะกลายเป็นพลังงานสนับสนุน เหมือนเป็นพื้นฐานให้บ้านแห่งจิตวิญญาณของฉันแทน หมายความว่าสภาวะจิตพุทธะได้กลายเป็นพื้นฐานของจิต บุคลิก การคิด การใช้อารมณ์ และการแสดงออกของฉันเป็นส่วนใหญ่ สภาวะจิตรูปแบบใหม่นี้เป็นอิสระ ฉันใช้คำนี้เพราะน่าจะใกล้เคียงมากที่สุด ซึ่งเป็นคำนิยามที่บ่งบอกสภาวะจิตนี้ได้ดีที่สุดนั้นไม่มี มีเพียงคำที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือคำว่าอิสระ จิตนี้จึงไม่มีชื่อเรียก ไม่มีคำนิยาม เป็นสภาวะจิตที่อยู่นอกขอบเขตของมายา มายาที่ว่านั้นคือ ทุกสิ่งที่มีกระบวนการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คือทุกสิ่งที่มองเห็นจากภายในและภายนอก คือทุกสิ่งที่ได้ยินจากภายนอกและภายใน คือสิ่งที่มีตัวตนทั้งจากภายนอกและภายใน คือทุกตัวอักษร คือทุกคำที่มีบนโลก ดังนั้นสภาวะจิตที่อยู่นอกขอบเขตมายานี้ จึงไม่สามารถมีคำใดมาจับมันไว้ในขอบเขตของคำนั้นได้ อย่างที่ฉันบอก เมื่อเกิดสภาวะจิตรูปแบบใหม่ขึ้น นั้นจึงทำให้มีความรู้ใหม่เกิดขึ้นตามมาด้วย และองค์ความรู้ใหม่นี้ เป็นความรู้ที่ค่อนข้างหักล้าง ความรู้ชุดเดิมก่อนหน้า ที่เป็นองค์ความรู้จากสภาวะจิตพุทธะอยู่มาก หากท่านเคยอ่านหนังสือเล่มก่อนหน้าที่ชื่อว่า จิตพุทธะวิญญาณพระเจ้า ท่านจะบอกว่า ฉันณปัจจุบันที่กำลังเขียนหนังสือเล่มนี้อยู่ แทบจะไม่หลงเหลือตัวตน รูปแบบเก่าอยู่เลย ฉันยอมรับตัวเองได้ อย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะยอมรับได้ เพราะฉันหนีฉันคนนั้นมาตลอดชีวิต แต่ณปัจจุบันนี้ ฉันยอมรับความเป็นตัวเองทั้งหมดได้ ฉันดึงฉัน อีกคนที่แอบซ่อนไว้ในมุมมืดของจิตใจ ออกมารวมเข้าด้วยกันกับคนที่แสดงออกต่อหน้าคนอื่น ฉันรวมฉันสองคนเข้าด้วยกัน มันจึงเต็มและสมบูรณ์ในตัวเอง และนั่นทำให้ฉันอีกคนที่ถูกซ่อนไว้ ถูกปลดปล่อยเป็นอิสระ จิตจะเป็นอิสระก็ต่อเมื่อ ฉันยอมปลดปล่อยตัวฉันเองให้เป็นอิสระ แม้กระทั่งตัวตน ต้องยอมรับว่าตัวตนรูปแบบก่อนหน้านั้น ฉันมีหน้ากาก ฉันต้องสวมหน้ากากของคนดี ฉันต้องสวมหน้ากากของผู้ที่เป็นความรักและเมตตา ฉันต้องสวมหน้ากากของผู้ทรงปัญญา ฉันต้องสวมหน้ากากของผู้ใหญ่ผู้น่าเชื่อถือ หน้ากากของความเรียบร้อย หน้ากากของพุทธะ หน้ากากของมารยาท หน้ากากของมารยาต่างๆนานา หน้ากากแห่งการล่อลวง ให้ผู้คนชื่นชอบหลงไหล เพื่อที่จะได้รับคำชื่นชมยกย่องสรรเสริญ และได้รับความรักจากพวกเขา ทุกๆหน้ากากที่สวมใส่ล้วนแต่เป็นหน้ากากฝั่งความดีงาม ความรักความเมตตา ยิ่งสวมหน้ากากเหล่านั้นมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งห่างไกลคำว่าคนดีออกไปทุกที เพราะมันบดบังสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ภายใน ที่ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉัน เพียงแต่มันอาจจะไม่ดีนักในสายตาคนอื่น ฉันทำสิ่งเหล่านั้น ฉันสวมหน้ากากเพราะฉันกลัวยังไงล่ะ ฉันกลัวว่าถ้าฉันเป็นตัวเองแล้วจะไม่มีใครชอบ เพราะฉันไม่ได้มีแต่มุมน่ารัก ฉันมีมุมน่าเกลียดด้วย ฉันกลัวว่าไม่มีใครรับได้ และจะมีแต่คนเกลียด แต่ทั้งๆที่รู้ว่ามีคนรักก็ย่อมมีคนเกลียดเป็นธรรมดา ฉันคนนั้นก็ทำใจไม่เคยได้ ฉันต้องเสียใจอยู่เรื่อยเมื่อมีคนเกลียด นั่นเป็นเพราะว่าสภาวะจิตของฉันตามไม่ทันกับความรู้ที่รู้ ฉะนั้นฉันจึงทำไม่ได้อย่างที่รู้ นี่ล่ะเป็นสาเหตุที่คนส่วนใหญ่รู้ว่า ควรจะคิด ควรจะพูด ควรจะทำอะไร แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะไม่ได้ฝึกฝนสภาวะจิต ไม่ได้ฝึกฝนความคิด ไม่ได้ฝึกฝนอารมณ์ให้ตามทันความรู้ต่างๆที่ได้รับ มีก็เพียงแต่ความเชื่อเท่านั้นที่มากขึ้น ระบบมันจึงไม่สอดคล้องไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน ผลลัพธ์จึงขัดแย้งกันไปหมด จึงทำให้กลายเป็นคนที่รู้สึกอีกอย่างแต่คิดอีกอย่าง แล้วก็คิดอีกอย่างแต่ก็พูดอีกอย่าง สุดท้ายจึงกลายเป็นพูดอีกอย่างแล้วก็ทำอีกอย่าง ก่อนหน้าที่จะเป็นสภาวะจิต มีความรู้ที่ฉันได้รู้จากพระเจ้าภายใน ที่มาบอกฉัน เพื่อเป็นการขยายความเรื่องคนรักและคนเกลียด สิ่งนี้ได้มาช่วยสนับสนุน กระบวนการฝึกฝนเปลี่ยนแปลง สภาวะจิตของฉันได้ดีทีเดียว เมื่อฉันเข้าใจและยอมรับทุกอย่างจะง่ายขึ้น หลังจากที่หนังสือจิตพุทธวิญญาณพระเจ้าเผยแพร่ออกไป ส่งผลให้มีคนมาบอกรักฉันมากขึ้น และมีผู้คนเกลียดฉันมากขึ้นเช่นกัน และนั่นทำให้ฉันไม่สบายใจนัก ต่อคนทั้งสองประเภทนี้ ที่มีคนทั้งรักและคนเกลียด คนกลุ่มที่บอกรักฉันก็ทำให้ฉันต้องแบกรับภาระความรัก และความคาดหวังที่เขามีต่อฉัน ฉันกลัวว่าถ้าพวกเขาเห็นว่าฉันไม่ได้อยู่ในกรอบของคำว่าพุทธะ จะทำให้พวกเขาหมดรักฉัน ถ้าพวกเขาเห็นว่าฉันได้กระทำการอะไร ที่ไม่ดีไม่สมควรไม่เหมาะสมกับคำว่าพุทธะ หรือทำอะไรไม่ถูกใจพวกเขา พวกเขาจะไม่รักฉันแล้ว จนฉันไม่เป็นตัวของตัวเอง ต้องสวมหน้ากากแสร้งเป็นคนดี ไร้ที่ติแทบจะตลอดเวลา ทั้งๆที่มีที่ติเยอะไปหมด ส่วนกลุ่มคนที่เกลียดฉัน ฉันก็กังวลว่าทำอย่างไรนะพวกเขาถึงจะกลับมารักฉันได้ แล้วก็โทษตัวเองว่าเป็นคนไม่ดี เป็นคนบาปและดีไม่พอ จนรู้สึกแย่กับตัวเอง แต่อย่างที่ฉันรู้มาตลอดว่า กระบวนการฝึกฝนจะผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว หากฉันมีสติและปัญญา และสติปัญญาก็จะบอกฉันว่า ฉันต้องปรึกษาและได้ระบายออก กับคนที่รักฉันอย่างไร้เงื่อนไขนั่นก็คือ พระเจ้านั่นเอง ฉันบ่นพร่ำเพ้อไปเรื่อย งอแงเหมือนเด็กๆต่อพระเจ้าที่สุดแสนจะน่ารักของฉัน หมดคาบของพุทธะผู้ทรงปัญญาเลยทีเดียว และพระเจ้าก็ได้บอกฉันว่า ฟังนะเจ้าเด็กน้อย ทุกๆคนจะมีบุคคล3ประเภทใหญ่ๆ รายล้อมอยู่เสมอนั่นก็คือ คนที่ชอบเธอ คนที่เฉยๆต่อเธอ และคนที่ไม่ชอบเธอ คนทั้ง3ประเภทใหญ่นี้ ยังมีแยกย่อยออกไปอีกนะ และที่น่าสนใจก็คือ คนทั้ง3ประเภทนี้ จะสลับตำแหน่งกันอยู่เสมอ 1. คนที่ชอบเธอ 1.1 ชอบด้วยความหลง คือชอบแบบหลงไหล อาการหลงคือถูกปิดหูปิดตา เชื่อทุกคำที่เธอพูด ทำตามทุกสิ่งที่เธอบอก จนไม่เห็นความเป็นจริงในแง่มุมอื่น และจะไม่รู้ตัวว่าตนเองกำลังหลง ไม่ใช่ความรักหรือชอบ คนที่กำลังหลงเธอจะคิดว่าเธอนั้นดีที่สุด ถูกที่สุด หลงจนทำให้สามารถเกลียดคนที่เกลียดเธอได้ง่ายๆ หลงจนทำให้คนอื่นที่คิดต่างจากเธอกลายเป็นศัตรูกับเขา หลงจนเกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวก 1.2 ชอบอย่างมีเงื่อนไข เช่น ชอบเพราะเธอชอบเขา ชอบเพราะถูกชักจูง ชอบเพราะคำพูด ชอบเพราะเธอทำบางอย่างให้ ชอบเพราะเธอเป็นคนดี ชอบเพราะน่าเลื่อมใส ชอบเพราะสวย ชอบเพราะรวย ชอบเพราะน่ารัก ชอบเพราะมีคุณค่าพอให้ชอบ ชอบเพราะเธอทำให้พอใจ ชอบเพราะเธอเข้าข้าง ชอบเพราะเห็นด้วยในการกระทำ ชอบเพราะเธอมีประโยชน์ ชอบเพราะเธอให้วัตถุสิ่งของเป็นต้น 1.3 ชอบด้วยความรู้สึก เช่น รู้สึกชอบทันทีเมื่อพบหน้า รู้สึกชอบเพราะถูกชะตา รู้สึกชอบเพราะผูกพัน 1.4 ชอบอย่างไร้เงื่อนไข ความชอบแบบนี้จะเกิดขึ้นในคนที่มีความเป็นธรรมชาติสูง แบบที่ฉันและธรรมชาติทั้งหมดชอบและรักเธอยังไงล่ะ และคนที่ชอบและรักเธออย่างไร้เงื่อนไข ก็จะไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกนี้ไปเป็นอย่างอื่นได้เลย ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไง 2. คนที่เฉยๆต่อเธอ 2.1 เฉยเพราะไม่รู้จัก 2.2 เฉยแบบรู้จักแต่ไม่สนใจ ไม่อยู่ในสายตา ไม่ได้ให้ค่าใด เพราะไม่ได้มีอะไรในตัวเธอที่น่าสนใจสำหรับเขา 2.3 เฉย เพราะหยุดในการให้ความรู้สึกต่อเธอ เพราะเขาอาจจะเคยสนใจเธอมากๆมาก่อน อาจจะเคยชอบและรักเธอ หรือเคยเกลียดเธออย่างมากมาก่อน จนกระทั่งมีเหตุการณ์ทำให้ความรู้สึกต่อเธอเปลี่ยนไป จนไร้ความรู้สึกต่อเธอ จนกลายเป็นเฉยๆต่อเธอ 2.4 เฉยเพราะเขาเป็นคนเช่นนั้น คนประเภทนี้จะค่อนข้างเป็นตัวของเขาเองสูง จะมีความเป็นปัจเจกบุคคล ทำให้ธรรมชาติของเขากลายเป็นคนที่เฉยๆต่อทุกคน เฉยๆต่อทุกสิ่ง 2.5 เฉยอย่างไร้เงื่อนไข และคนที่เฉยๆต่อเธออย่างไร้เงื่อนไข ก็จะไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกนี้ไปเป็นอย่างอื่นได้เลย ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไง 3. คนที่ไม่ชอบเธอ 3.1 ไม่ชอบอย่างมีเงื่อนไข เช่น ไม่ชอบเพราะเธอไม่ชอบเขา ไม่ชอบเพราะถูกชักจูง ไม่ชอบเพราะการกระทำของเธอ ไม่ชอบเพราะการพูดของเธอ ไม่ชอบเพราะเกิดความขัดแย้ง ไม่ชอบเพราะสิ่งที่เธอเป็น ไม่ชอบเพราะอิจฉา ไม่ชอบเพราะความหึงหวง ไม่ชอบเพราะขัดผลประโยชน์ ไม่ชอบเพราะเธอไม่สนองความต้องการเขา ไม่ชอบเพราะเธอไม่อยู่ใต้อำนาจ ไม่ชอบเพราะรู้สึกว่าเธอดีกว่า ไม่ชอบเพราะพรรคพวกไม่ชอบ ไม่ชอบเพราะไม่น่ารัก ไม่ชอบเพราะดูไม่มีคุณค่า ไม่ชอบเพราะคิดเห็นต่างกันเป็นต้น 3.2 ไม่ชอบด้วยความรู้สึกเช่น ไม่ชอบทันทีเมื่อพบหน้า ไม่ชอบเพราะไม่ถูกชะตา 3.3 ไม่ชอบเพราะเขาเป็นคนเช่นนั้น คนประเภทนี้มักจะไม่ค่อยมีความชอบให้ใคร มักจะหาข้อเสียและตำหนิผู้อื่นเสมอๆ จะเห็นแต่ด้านลบ เขาจะแปลงค่าให้เกือบทุกคนที่พบเห็นว่าไม่ดี ไว้ก่อนเสมอ ยกเว้นคนที่เขากำลังหลง นอกนั้นจะไม่มีใครสักคนที่เขาชอบ แม้แต่ตัวเขาเอง เพราะเขาไม่ชอบตัวเอง เขาจึงไม่ชอบผู้อื่น คนประเภทนี้จะมีสภาวะสองขั้วแบบสุดโต่ง คือ เกลียดอะไรได้ง่ายๆ และหลงอะไรได้ง่ายๆเช่นกัน แต่ข่าวดีก็คือคนประเภทนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ 3.4 ไม่ชอบอย่างไร้เงื่อนไข และคนที่ไม่ชอบเธออย่างไร้เงื่อนไข ก็จะไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกนี้ไปเป็นอย่างอื่นได้เลย ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไง อย่างที่ฉันบอก คนทั้งสามประเภทนี้จะสลับตำแหน่งกันอยู่เสมอ ยกเว้นคนที่ไร้เงื่อนไขกับเธอ เขาจะไม่เปลี่ยนตำแหน่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือมากระทบ